ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แต่งรถเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิว คันนี้นะฮะ เป็น MG EP นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% เลยคันนี้ สีขาวโอโม่ เดี๋ยวขอ test ไมค์นิดนึงนะครับ เสียงมาหรือยัง โอเค MG EP คันนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะฮะ แต่ว่าศูนย์เนี่ยไม่ได้มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาให้วันนี้ก็เลยมาติดตั้งฝาท้ายประตูไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor กับพวกเราแต่งรถเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันสวยมากคันนี้ กุญแจรถคันนี้อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมนี่ครับ
คันนี้นะครับ ติดตั้งฝาท้ายประตูไฟฟ้าแบรนด์ Auto Lifttech นะครับเพื่อนๆ เราสามารถเปิดปิดฝาท้ายได้ 4 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือที่มือเปิดเดิมรถนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ จะหามือเปิดเดิมรถก่อนนะครับ
ลึกๆนะครับลึกหน่อย
อ๋อ อยู่ลึกนะฮะ
ครับผม
อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้ปุ่มอยู่นี่ <laughs> ตัวโช้คทำงานเป็นแบบ soft close soft open นะครับ ก็จะค่อยๆเปิดค่อยๆปิดนะครับ แล้วก็เราติดตั้งสวิตช์นะฮะในการเปิดปิดเพิ่มให้ตรงนี้ตรงรุ่นนะครับ กดตึ๊ดมันก็จะปิดนะฮะ แบบนี้ ก็จะค่อยๆลงแล้วก็ดูดเป็นกลอนดูดเข้าไปนะครับ ในการล็อก ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็คือการเปิดปิดที่กุญแจรีโมทนะครับ กดปลดล็อกรถ 3 ครั้ง
กดเปิดครับ
กดเปิดค้างนะครับ รุ่นนี้ใช้กดเปิดค้างนะครับ สะดวกสบายมากถือของไม่ต้องกังวลนะครับ หรือกด เปิดปิดจากระยะไกลได้ด้วยกุญแจรีโมทนะครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชัน Kick Sensor นะครับ เราก็จะใช้เท้าเตะนะครับ เวลาถือของมาไม่ต้องใช้กุญแจไม่ต้องเปิดที่มือนะครับ เราใช้เท้าเลยนะครับ เตะเลยฝาท้ายก็จะทำงานแบบนี้นะฮะนุ่มนวล สะดวกสบายในการใช้งานมากๆเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับเราก็เตะปิดได้นะครับ ตัวโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวโช้คนะฮะ โช้คฝาท้ายไฟฟ้าของแบรนด์ Auto Lifttech นั้นรับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวโช้คเดิมนั้นแข็งแรงกว่านะครับ ตัวโช้คอันนี้ไม่ใช่โช้คเดิมโช้คของ Auto Lifttech เนี่ยกระบอกสูบจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็แข็งแรงกว่าโช้คเดิมรถนะครับ โช้คเดิมรถจะเป็นก้านเล็กๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปนะครับ เราก็จะ เปิดปิดที่คอนโซลหน้ารถกัน เราติดตั้งปุ่มเปิดปิดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปิดได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆสามารถเปิดปิดได้ที่ตำแหน่งคนขับเลย เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากติดตั้งงานฝาท้ายประตูไฟฟ้านะครับมีหลากหลายรุ่นเลยทั้งรถญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นมานะครับสามารถติดตั้ง แบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆพวกเราแต่งรถเชียงรายมีงานหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคัน ไฟหน้าการงานซ่อมทำสีสเกิร์ตรถยนต์นะครับงานเครื่องเสียงงานจอ Android นะครับงานเทคโนโลยีอื่นๆสามารถติดต่อสอบถามพวกเรามาได้ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ต้องไม่พลาดทักหาเราแต่งรถเชียงรายนะครับในการแต่งรถยนต์ปรึกษาพวกเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับสวัสดีครับ